นั่นเห็นไหม กินเฮียมันดูดผมไปแล้วเฮีย นั่นเห็นไหม
เอาแล้วครับ อะไรไปมาโดนแต่เช้าแล้วครับ ไม่มา ไปมาพี่ป้อม อะไรไปมารอแล้วครับ เหยื่อยางเอ้ย ขาด โอ้เอาไม่อยู่ดิ อะไรไปมาไปซะแล้ว เปลี่ยนเหยื่อจมนี่ก่อน
ขาดครับ เอาไม่อยู่จริงๆ S4 S4
ลอง
โดนแล้วเฮียดิเฮียโดนเชือก
โดนเชือกกันดิ20 ตัวไม่พอหรอก
โอ้โหนี่เป็นฝูงเลยปลาอะไรวะ
ไอ้เข้
ฮะ
เข้น้อย
เฮีย อะไรอ่ะโอ้ยเฮียโดนแล้วเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียโดนแล้ว
อุ้ยเป็นคนเลอร์เลยฟองอ่ะ ไม่ข้ามกัดไม่โดนเบ็ดอ่ะ
Alligator กา
ไม่รู้อ่ะเนี่ยพี่ป้อมเห็นนะเห็นฟองใช่ไหม
ใช่ Alligator เฮีย
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวฟองเนี่ยแม่งขึ้นมาเป็นโฟงเลยอ่ะ
ไม่รู้อะไรเฮียเอามาก่อนนะ
ตื่นเต้นเหมือนเด็กอะนะเฮีย
เฮ้ย Alligator ฮะ
มันไม่ได้งับเหยื่อมันหนุนหลัง
Alligator กาหายเว้ย อยากได้ alligator กา
สายมันคาดหลังเฮีย ถ้ามันห ติดมันกระชากด้วย โอ้โห เอามาจิ้มฟันไปงัดเรือรบ โอ้โหพี่
ไม่ผมนึกว่าชะโด แม่งมาแม่ง
โดอะไรตัวเกือบ2 เมตร
มันโผล่ออกมาจากข้างเสา แล้วตามออกมา
ไอมาจากเมื่อกี้แหละที่มันกัดอ่ะ
อันไหน
วันนี้มันจะได้สัตว์ประหลาดถ่ายรูปมันงั้นมันก็ไม่ได้ตัวหรอก
เออ ไปกับผมไหม
ไปดิ
ดู ไปดู ดูครับ
เฮ้ย
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย นี่ถ่ายตรงนี้หน่อย
ลงบ่อเฮียเลยใช่ไหม
ขอวิวขอวิว เฮ้ย ปลาช่อนว่ะมันเล็กไปอ่ะ
เฮ้ยเล็กชอบนี่หว่า เฮ้ยเขาชอบ เอาหัวลงหน่อยลูกหัวปลา หัวปลาเอาปลาลงอย่างนี้ปลาลงอย่างนี้
อ๋อ คอยเอาลงมาคอย
เอาหัวมาหากล้องหน่อยลูกหัวปลา ไม่หัวไม่หัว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 ปลาหัวปลา